ผู้ใหญ่ เรียกว่ากตัญญูกตเวที ถ้ามีในผู้ใด ผู้นั้นเป็นคนมีศักดิ์ศรี เป็นคนมีเกียรติ แต่ถ้าไร้ความกตัญญูกตเวทีแล้วผู้นั้นไร้ศักดิ์รักศรี ไร้ศักดิ์ไร้ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ ต่อมาก็สอนให้รักความดี เพราะรักทุกอย่างนั้น ความดีเป็นสิ่งสำคัญมาก ถือว่าเป็นความรักอันยิ่งใหญ่ พ่อแม่สอนลูกก็ให้เป็นลูกที่ดี รักความดี ครูบาอาจารย์สอนศิษย์ก็สอนให้มีความเป็นคนดีและรักความดี ต้องทำให้เข้าใจ เพราะเป็นความรักอันยิ่งใหญ่ ไม่มีความรักอื่นใดจะเสมอเหมือน ดังนั้นความดีนี่สำคัญมาก เป็นความรักเป็นความดีที่เราจะต้องนำมาประพฤติปฏิบัติ สังคมโลกต้องการความดีต้องการคนดี ถ้าคนดีเป็นผู้นำ มีคนดีเป็นผู้ตามโลกก็เจริญ ถ้ามีคนไม่ดีเป็นผู้นำ มีคนไม่ดีเป็นผู้ตาม ก็เสื่อมถอยไม่เจริญก้าวหน้า เรามาบวชเพื่อเป็นคนดี ต้องรักศักดิ์รักศรี รักความดี ถือว่าเป็นความรักอันยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรเสมอเหมือน รักการให้เป็นความรักที่มั่นคง ความรักสี่อย่างนี้สำคัญมาก เพราะเราอยู่ในสังคม เกิดมาในสังคม มีชีวิตอยู่ในสังคม ตายก็ตายในสังคม หนีจากสังคมไม่ได้ สังคมจะต้องช่วยดูแล เกิดมาแล้วสังคมก็ต้องดูกัน ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่สังคมก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แม้เมื่อตายไปสังคมก็ช่วยทำกิจอย่างโน้นอย่างนี้ ช่วยเหลือการงานศพให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพราะฉะนั้นการให้นี่จึงเป็นคุณธรรมที่สำคัญ พระพุทธเจ้าสอนธรรมะบวชใด เอาไว้จะสอนทานการให้ไว้เป็นบทต้นทั้งนั้น เพราะเป็นคุณธรรมที่สำคัญ คือทานแปลว่าการแบ่งการปัน แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ คือให้รู้ให้เขารู้ว่าเรามีน้ำใจ คนมีน้ำใจไมตรี รู้จักเอื้อเฟื้อเฟื่อเผื่อแผ่ เฉลี่ยเจือจาน เฟื่อฟายจ่ายแจก คนนั้นก็เป็นที่รักของคนอื่นเป็นความรักที่มั่นคง เราพิจารณาดูตัวเองก็ได้ว่าถ้าหากใครให้อะไรเรา แม้แต่ดอกไม้แม้แต่คำสอนหรือให้สติให้ปัญญาให้ความรู้แล้วเราจะไม่ลืมบุคคลนั้นเลย อย่างพ่อแม่ให้การเลี้ยงดูเราเราก็นึกถึงว่าท่านเป็นก้อนบุญก้อนคุณของลูกไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน เป็นผู้มีพระคุณมากครูบาอาจารย์ ให้ความรู้แก่เราอ่านออกเขียนได้ก็เพราะครูบาอาจารย์ท่านสอนเราก็นึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาเพื่อนบ้านให้ อะไรต่ออะไรแก่กันและกันแม้แต่การให้สิ่งของเล็กๆน้อยๆการให้อภัย ซึ่งไม่ต้องเสียอะไรเลยเพียงแต่ว่าเราขอโทษขออภัยก็ถือว่าเป็นการให้ทั้งนั้น เป็นความรักอัน มั่นคงจริงๆคนเคยเกลียดกันถ้าให้อภัยกันแล้วก็คืนดีกันได้ คนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นึกถึงการให้ช่วยเหลือของคนอื่นก็ยิ่งเพิ่ม ความรักความเคารพนับถือแก่กันและกันได้อันนี้จะเป็นบันได ไต่เต้าขึ้นคุณธรรมสูงขึ้นไป เมื่อมีการให้ก็มีความรัก เมื่อมีความรักก็มีความสามัคคี เมื่อมีความสามัคคีก็มีความ สงบ เมื่อมีความสงบก็มีความสุข นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นจากความสงบไม่มี ความสุขจะมีไม่ได้ถ้าไม่มีความสงบ ความสงบจะมีไม่ได้ถ้าไม่มีความสามัคคี ความสามัคคีจะมีไม่ได้ถ้าไม่มีความรัก ความรักจะมีไม่ได้ถ้าไม่มีการให้ เพราะฉะนั้นการให้จึงเป็นคุณธรรมสำคัญ พระพุทธเจ้าของเราก่อนที่จะได้ตรัสรู้พระองค์ก็ได้บำเพ็ญทานบารมี ในเวสสันดรชาดกท่านให้ทุกอย่าง เมื่อท่านให้แล้วท่านก็ได้มาเป็นพระโพธิสัตว์เสร็จแล้วก็ได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี่เองผลของการให้เพราะฉะนั้นการให้ จึงถือว่าสำคัญเป็นความรักที่มั่นคงเพราะให้เขาเท่าไรก็ชื่อว่าให้เราเท่านั้น นี่ก็ขอฝากให้ท่านทั้งหลาย ที่เป็นนักธรรมนักเรียน ได้สนใจในการเรียนรู้ เพราะเราจะต้องเตรียมตัวก่อนที่เราจะ ทำหน้าที่อย่างอื่น เราเรียนความรู้เรียนวิชาเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อเป็น เกิดมาเพื่อเป็น เป็นอะไร เกิดมานั้นเป็นคนไม่ต้องไปเตรียมอะไรหรอก แต่ความเป็นคนจะเป็นมนุษย์ได้ต้องเตรียม คุณธรรมอย่างน้อยรักษาศีลห้าก็เป็นมนุษย์ได้ นอกจากเป็นมนุษย์แล้วยังมีหน้าที่อื่นๆหน้าที่โดยตรง เช่นหน้าที่ของพ่อของแม่หน้าที่ของบุตรธิดาหน้าที่ครูบาอาจารย์หน้าที่ศิษย์เหล่านี้เรียกว่าหน้าที่โดยตรงหน้าที่โดยอ้อมคือหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอันนี้สำคัญ อย่างเช่นทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายที่เป็นกรรมการเป็นพระนี่ เมื่ออยู่ต่อไปก็เป็นรองเจ้าอาวาสเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเป็นเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลรองตำบลเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดรองจังหวัดเจ้าคณะภาครองภาคยิ่งยิ่งขึ้นไป เรา มีความรู้ก็มา ทำหน้าที่เพื่อเป็น เมื่อเป็นเจ้าอาวาส ท่านสอนแล้วจะต้องมีคุณธรรมอะไรเป็นผู้ช่วยจะมีคุณธรรมอะไรเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอจะมีคุณธรรมอะไรเพื่อเป็น ทำให้ตัวเองเป็นแล้วทำหน้าที่ให้ถูกต้องเป็นเจ้าอาวาสก็ทำหน้าที่ถูกต้องโดยยึดหลักศีลและยึดหลักธรรมนี่เองมากรองตน กรองบุคคลอื่นและกรองงานของเราให้ดำเนินเดินไปด้วยความเรียบร้อยอันนั้นจึงถือว่าสำคัญเราจึงมาบวชมาเรียนมาสะสมความรู้เอาไว้เพื่อเป็น มีความรู้และเพื่ออะไรเพื่อเข็นตัว เข็นตัวเองให้ไปได้ คือนำพาตัวเองให้ไปรอด อยู่รอดปลอดภัยมีความรู้และทำงานได้เพราะความรู้เป็นคู่มือในการทำงาน ถ้าไม่มีความรู้ก็ ทำงานไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่ บางทีก็ทำตามคนอื่น เท่านั้นเองไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นจึงเตรียมตัว ให้แล้ว ทำตัวเป็นก็เป็นทำหน้าที่ให้เป็นเป็นพระเป็นสงฆ์องค์เณรเป็นศาสนทายาท นำความรู้มาใช้ คือ เรามีความรู้ก็เพื่อเป็น เพื่อเข็นตัวได้เพื่อใช้ตัวเป็น นี่สำคัญมาก ในการครองตนครองคนครองชีวิตท่านทั้งหลายจงตั้งใจแม้เมื่อเราจะไม่อยู่ใน ความเป็นพระสงฆ์องค์เณรสืบไปความรู้ก็จะไม่หาย เราจะไปเป็นพ่อเขา เราจะไปเป็นสามีเขา เราจะไปเป็นลูกเขา หรืออะไรก็แล้วแต่เป็นคนเมืองเป็นศาสนิกชน เราก็ทำตัวเพื่อเป็นนี่เอง เพื่อเป็นก็คือนำคุณธรรมไปใช้นำหลักวินัยไปใช้นำหลักศีลไปใช้อันนี้แหละสำคัญประโยชน์ของการเรียนจึงมี เมื่อมีแล้วเราเรียนแล้วต้องมาทดสอบกัน ทดสอบกันภูมิปัญญาของเรามันถึงขั้นไหนภูมินักธรรมตรีก็ได้แค่นี้นักธรรมโทก็สูงขึ้นมาหน่อยนักธรรมเอกก็สูงสุดแล้วสำหรับฝ่ายนักธรรมจึงทดสอบกัน เพื่อจะนำคัดเลือกบุคคลผู้ที่จะมาปฏิบัติหน้าที่การงานของการคณะสงฆ์ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ทำหน้าที่ของความเป็นพระสงฆ์องค์เณรให้ดีที่สุดตั้งใจสอบตั้งใจ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดได้เป็นได้ตกเป็นตกอย่า สะสมความทุจริตให้เกิดให้มีขึ้นในตัวเองอย่าหวังพึ่งพาตนเองคนอื่นต้องพึ่งพาตัวเอง สอบได้ก็ได้ด้วยตัวเองสอบตกก็ตกด้วยตัวเอง ไม่ต้องอาศัยคนอื่นไม่ต้องไปอาศัยว่าจะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้เพราะอาศัยคนอื่นพระพุทธเจ้าสอนตนให้พึ่งตัวเองอัตตาหิอัตโนนาโถตัวแลเป็นที่พึ่งของตน ปโรโกหินาโถปโรสิยาคนอื่นใครรับจะมาที่พึ่งของเราได้ อันนี้เป็นคุณธรรมสำคัญในการสอบเราต้องพึ่งตัวเอง อย่าต้องไปหวังพึ่งคนอื่น ได้เป็นได้ตกเป็นตกตกอย่างมีศักดิ์ศรีได้อย่างมีศักดิ์ศรีอันนี้สำคัญขอให้ตั้งใจให้ดี และคณะกรรมการผู้ดูแลการสอบก็ขอให้มีความ ยุติธรรมสำหรับคนที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ควบคุม ท่านบอกว่าให้เป็นพ่อที่แท้เป็นแม่ที่ถูกเป็นลูกที่ดีเป็นสามีที่มีความสง่าเป็นภรรยาที่มีความงดงามเป็นศิษย์ผู้มีความกตัญญูเป็นครูผู้มีน้ำใจเมตตาเป็นผู้บังคับบัญชาที่มีความยุติธรรมและเป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่าง นี่สำคัญดังนั้นท่านทั้งหลายก็ขอให้ นำความรู้มาใช้ในการสอบ ในครั้งนี้ให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย ก็หวังว่า ท่านทั้งหลายจะปฏิบัติตามนี้จะได้เกิดประโยชน์เป็นศาสนทายาทที่ดีต่อไปในการพระศาสนา ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยอันเป็นลัทธิไสยบุญญาเกตวิเศษอย่างยิ่ง คือพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ ขอให้มาปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลายให้มีกำลังกายแข็งแรง กำลังใจเข้มแข็งสามารถที่จะต่อสู้กับภาระหน้าที่ของเราในการสอบให้ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยให้มีปัญญาแก่กล้า เฉียบแหลมคมแหลมสามารถที่จะแทงทะลุปลุกโปร่งปัญหากรรมให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีในการสอบครั้งนี้จงทุกท่านทุกองค์เทอญ
สาธุ